มา
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger,
โยน
step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,
โอ้
from London to Taiwan.
เสียวเสียว
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
มาทุกคนรีวิวแมปที่ชิบหายได้สุดจัง รู้สึกชิบหายแค่ไหนอะ มาอันนี้อะไรอะ ใช่ รอบหนึ่ง <laughs> เพราะว่า ขี้เกียจมาก โอ้โอ้โอ้ทุกคนโดนสิบแปดบวกสิบแปดบวก ดูซิว่าในแต่ละวันจะมีอะไรบ้าง
Ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to
นี่คือเกมที่แล้วแต่ดวง
any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
สภาพ
All around the globe trying to protect your soul.
ย้ายที่ดีกว่า ไปดูหน้าค่าย บอกพี่หยอง
Above the sky. We are heroes tonight.
นี่ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์บอกว่า ไม่รู้อะโดน เสียวจะเพลงติดลิขสิทธิ์มากเลย นี่คือสภาพเกมที่ดีที่สุด หวังว่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะเพลง เพราะงั้นผมแก้นอน ตั้งเวลาอัดแล้ว บอกคุณก่อน โอ้ อะไรเด้งขึ้นมาเนี่ย โอเค เสียดายว่าไม่มีลำโพงอ่ะ สิบห้านาทียาวๆ เตรียมนานแน่ เฮ้ย อาชีพเขาทำกันอย่างนี้เหรอ แปลกๆอ่ะ พูดนี้มาเป็นค่ายอาหารไทยแป๊บนึงนะ ปรับเพื่อ ดูสภาพแล้วกัน ปรับ ปรับ frame rate แป๊บนึงนะน้อง เอาให้ต่ำไปเลย เดี๋ยวเครื่องกระตุกเลยทุกคนนะกระตุกกระตุก ปรับให้มันหาย lag ก่อน โอเค เออ ถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์ก็นั่นไป ตัดได้ไม่เป็นไร เอาลิขสิทธิ์ออก คนดูน้อยๆนะ อโดโรความ กระฉับกระเฉง นอนนอนคุกกัน โอ้ อันอันนี้ไม่ว่านะทุกคน อันนี้ถูก ไม่มีใครว่า ไม่อยากมันถูกกด เดี๋ยวมันมึงนะ อัดกับเพื่อนแล้วรู้สึกแปลกๆ สองพันเนาะ ผมหาไมค์ก่อน ได้โดนต่อ เดี๋ยวรีวิวเกมแทนก็ได้นะ ใครได้เกมนี้บอกผมด้วย อ่ะทุกคนผมจะสอนนิดนึง ถ้าจะตกปลาคือ เราต้องยศประมาณปจกขึ้นนะสิบตีปจก เดี๋ยวผมหาก่อน เฮ้ยแล้วปุ่มทำไมปุ่มมันหายไปไหนเนี่ยเอามึงไง อันนี้ไง วิธีการตกทุกคนให้กดตกปลาไปก่อนถ้าเป็นในมือถือให้กดนะทุกคน แต่ว่ายศน่าจะต้องประมาณสิบตีกองประจำการขึ้นนะทุกคน <coughs> หรือ โอ อาร์ สอง ผมอยู่ร้อยตีแล้ว ชุดฝึกสบายสบายตาผมไม่ชอบใส่ชุดดำนะ ทีนี้รอสักครู่หนึ่ง พอถ้ารอไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วมันจะมีวง ตรงนี้คือมองผมอะจะเป็นตัว F ให้ทุกคนนะถ้าเล่นในมือถือให้กดได้เลย บอกกินก่อน ปานปลาน้อย ฟาร์มเงินไปเยอะมากอะ เดี๋ยวบอกคุณ
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชายใหม่
โอ้โฆษณา โอเค ตกปลารอบหนึ่งใช้เวลาเกือบหนึ่งนาทีเนาะ ถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์ก็ชิบหายเดี๋ยวบอกให้ ชิวๆ เดี๋ยวไปขุดเหมืองต่อ ทุกคน <coughs> เอาปลามาขายตรงนี้ แต่อันนี้คือเบ็ดนะทุกคน มาตกปลาไปแล้วนะทุกคน เออเขาจะยิงด้วยเมื่อกี้ผมเห็นเขาจะยิงด้วย อืม pickaxe เลยทุกคนแล้วก็ไปขุดเหมือง ไม่ได้การขุดก็คือเราหยิบ pickaxe มาก่อนแต่ว่าเหมือนเดิมนะยศต้องประมาณสิบตีปจกขึ้นแล้วก็ หยิบที่ขุดมาแล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวมันก็หายโอเคทุกคน หายนี้ไปให้หมดเลย แต่ถ้าผมว่าดีอ่ะอันนี้ต้องรอต้องรอ cooldown ในการรีของมัน ผมว่าอันนี้ดีกว่านะ ปกติดีกว่า เฮ้ยอันนั้นอะไรน่ะ เดี๋ยว ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมหามุมหนึ่ง ขึ้นไม่ได้ ทุกคนพอละ มามา รีวิวตึกต่อนะคะทุกคน อาจจะมีค้างถ้าเน็ตปิงก็ไม่รู้อ่ะก็ต้องออกเข้าใหม่นะทุกคนเน็ตผมชอบปิงมาก ไม่รู้ว่าปัญหาอะไร มา ทุกคนมันเริ่มเกมนะจุดสำคัญของแมปเหมือนตึกนี้ อ่าตึกที่หนึ่ง ตึกไอ้นี่ อาคารกระจายเสียงมา จะเป็นที่สำหรับเก็บที่ฝึกนะทุกคนจะเป็นของปืน เอาไว้ฝึก ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ของสหอด้านในตรงนี้ จะเป็นที่สหอที่เอาไว้รับแจ้งเหตุนะ สองครับ ไปตึกที่สอง อ่าเพื่อนยิงไปก่อนนะครับวชชดื้อมากเกมนี้ เอาปืน ดักสองทางเลย อ่าอ่ามันเริ่มมาเริ่ม เดี๋ยวผม รับเพลงแป๊บนึง ตรงนี้จะเป็นที่ยืนของอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ไม่แน่ใจว่ากรมอะไรนะทุกคน แต่ว่าจะยืนอยู่ตรงนี้ ซึ่งน่าจะ ดีอยู่ เบาเสียงก่อน มา ตรงนี้จะเป็นที่ขายของ มีทุกอย่างที่พอขายได้อยู่ ซึ่งเงินผมน่าจะพอนะ ทั้งหมดนั้นอะ ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งสหอมาต่อครับ อ่ะ บริเวณตรงนี้คือลานฝึกครับทุกคน เพราะว่าน่าจะน่าจะนานนะเนี่ย บริเวณนี้คือลานฝึก ที่ของกรมยุทธ์อยู่ตรงนี้นะทุกคน ด้านใน ซึ่งตึกนี้จะไม่มีอะไรเลย จะเป็นแค่เหมือนห้องแบบนี้ทุกคน ก็ใช่อยู่นะทุกคน แล้ว โอเค ลงนอน เออ ถูก อันนี้ถูกครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวด้านหลังดู อ่ะ ตึกนี้จะเป็นสหอนะทุกคน ตึกสหอ จะประมาณนี้ ไม่ค่อยมีอะไรมาก มีพิซซ่าด้วยทุกคน โอเคนะ แป๊บนึงนะผมเช็คคลิปก่อน สามแล้ว โอเค โอเค จะประมาณนี้ แหลกชิปมาก เออ มันมีหมวกที่แบบผมใช้ด้วย เสียดายทำไมมันโดดลงไม่ได้ ใช่ ตึกสหอ อันนี้คือตึกสหอ ลงมาเลย อ่ะ ทีนี้ผมจะออกมาก่อน อ่ะ สองจุดนี้ทุกคน เดี๋ยวผมย้อนมาดูก่อน สองจุดนี้ เอาไว้เลื่อนกลมนะทุกคน เป็นกลมอ่ะ แนวกลมนะทุกคน ฝึกกลม ตรงนี้จะมีลานฝึกของกรมอยู่ ซึ่งตรงนู้นจะไม่มีอะไรเลยนะทุกคน จะมีแค่บ้านห้องอิฐ อ่ะ เดี๋ยวผมเทสให้หน่อยก็ได้ อ่ะ เพราะว่าผมจะไปดูตรงนู้นอีกรอบนึง อ่า เพื่อนรีแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เนี่ยจะไม่มีอะไรมากนะ เออ มันทิ้งอย่างนี้เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย ผมบักแล้วแป๊บนึงนะ โอเค อ่ะ มารีวิวตึกนี้กันต่อนะฮะ เป็นตึกแต่งตัว มามาทุกคน ตรงนี้อ่ะจะเข้าได้นะ มันจะเป็นชุดสำหรับแต่งงาน อันนี้หมวกมาเลยครับ ประมาณนี้ มีของ นี่ด้วยนะ น่าจะเป็นรักษาพระองค์นะทุกคน เดี๋ยวผมขึ้นมาดู ตรงนี้จะไม่มีอะไรเลยนะ สองอันนี้เขายังไม่ได้เพิ่ม ตอนนี้จะเป็นห้องแต่งตัวของปทุวัฒน์และก็สัญญาบัตร โอเคป่ะ ต่อ ต่อ ยาวๆ บอกเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ชิวๆ ผมย้ายก่อน เอาไว้ตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้วโอ้โหกระตุกจัดเลยตรงนี้ ตอนนี้จะเป็นตึกเรียนนะทุกคน ไว้เลื่อนยศ ตึกเรียน อ่ะ มันจะไม่มีอะไรมากเลยอะ มันเป็นโรงเรียนทหารราบศูนย์กลางทหารราบ เดี๋ยวเราแป๊บนึง แป๊บนึงนะบอกคน เน็ตปิงมานะแบบนี้ เออผมว่าเน็ตผมปิงอะ แป๊บหนึ่งนะผมต้องปิดเปิดใหม่แล้ว นั่นไงทุกคน แป๊บหนึ่งนะ เน็ตหลุดจริงด้วย ผมว่าแล้ว สักครู่หนึ่ง แล้วผมเข้าออกเข้าใหม่ก่อน แป๊บหนึ่งนะ แบบกระตุกจัดเลยอะ กระตุกจัดนะทุกคน มามาเอาใหม่เอาใหม่ครับ ทดที เล่นแบบนี้แล้วเน็ตชอบหลุดมากเลยอะ เดี๋ยวผมจอยเข้าไปใหม่ก่อน มามา ไม่เป็นไร เพราะว่าผมอัดต่อได้เลยนะ มาต่อ เฮ้ยทำไมเพื่อนมันเดินท่านี้โดนอ่ะต่อไป กองบังคับการกรมรบพิเศษที่สามข้างในจะประมาณนี้ โอ้โอ้กระตุกจัดเลย กระตุกกระตุกเลยเมื่อกี้ภาพโหลดโอ้เขาตกแต่งเพิ่มมาเนี่ย ประมาณเนี้ย แว่นน่ะใส่ได้นะทุกคน นี่ เท่ๆ ไปต่อ ทำงาน แว่นดีครับ อ่ะ ต่อไปผมจะไปนู่นเลยครับ โอ้กระตุก เวลาเดินทางเท้าที่ไรต้องกระตุกอ่ะผมต้องนั่งงั้นนะ ไหนมามามา เออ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  frame rate ขั้นสูงสุด ขึ้นมาด้านบนเลย อ่ะ ต่อไปจะมาอยู่บนเขานะทุกคน จะเป็นที่ฝึกกรมนะฮะ อันนี้ จะเป็นที่เกิดของกรมในกรมหนึ่งนะ ขึ้นไปด้านบนได้บ้าง ผมหาแป๊บนึง โฆษณาเยอะมากเลยอ่ะเขา คลิปผม ไปต่อครับ อ่ะต่อไปผมจะลงไปตรงนู้นเลยนะ พันโทผมผมผมชิบหายเลยเมื่อกี้พันโท อ่ะเสร็จแล้วผมจะไปดูนะฮะ ต่อไปจะเป็นที่ฝึกนะ แล้วตรงนี้ อ่ะ มาโอ้ผมนี่ผมบิงเงี้ยผมนะ ผมว่าผมหลุดอีกอ่ะ ผมว่าผมหลุด อืมเอ้ยไม่หลุดเหรอ โอเค มา ตรงนี้จะเป็นที่แต่งงาน โอ้โหกระตุกกระตุก มา มาตรงนี้ก่อนครับ จะเอาเคลียร์ให้หมดนี้เลยเนี่ยเหลือนิดนึงครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงนู้นด้วย แต่ผมยังไม่ได้ไปครับ ตรงนี้จะเป็นที่ว่ายน้ำส่วนตรงนั้นจะเป็น obby นะทุกคน ตรงนั้นจะเป็นที่ฝึกเข้ากรงซึ่งผมน่าจะไม่ไปอ่ะ มันน่าจะ ชิบหายอยู่ ตรงนี้จะเป็น สนามยิงเป้า เอาไว้ฝึกกลเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นร้านแต่งงานนะทุกคน เดี๋ยวผมตามเพื่อนผมไปก่อน อ่ะ กระตุกอ่ะ โอเค โอ้แหลกเลยอ่ะ อ่ะเพื่อนผมน่าจะไปแล้ว ผมไปรีวิวตรงนี้ก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นที่เสกรถนะ ผมไม่แน่ใจ นี่มันเหมือนร้านเสกรถนะทุกคน กระสุนใครเฉียวผมเลย จะประมาณนี้เลย ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วนะทุกคน น่าจะจบแล้วนะครับ โอเคครับ